ไม่อย่างเสร็จกูรอแม่งเออเรียบร้อยโดนประทัดไปควาย เอาละครับผมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Bully ใน part ที่แปดแล้วนะครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่แบบว่าออฟฟิศของไอ้พวกเด็กเนิร์ดนะครับผมแล้วก็มีแล้วก็เป็น safe house ของเราด้วยนะครับผมโอเคนะครับผม
You're smart.
ก็เหมือนจะมีภารกิจอยู่ที่ข้างนอกของ safe house ใหม่ของเรานะครับผม โอเค อันนี้มันจะเป็นร้านแบบขายอะไรสักอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับขายแบบหนังสือการ์ตูนนะครับโอเค ชื่อร้านปีกมังกรนะ Dragon Wing โอเคซึ่งมีภารกิจอยู่ที่ อยู่ที่โรงเรียนนะครับผมโอเคทำภารกิจที่โรงเรียนกันนะครับผม ซึ่งไม่ได้เข้าเรียนนานแล้วนะครับผม ตอนนี้นี่ก็แบบว่า อาจจะโดนไล่กวดได้ถ้าไม่เข้านะครับผม โอเควิชาอะไรศิลปะอีกแล้วรอบนี้น่าจะไม่ยาก
Ladies and gentlemen, I'm Miss Phillips, and it is my pleasure to induct you into the world of arts.
เท่าไหร่ โอเค จะพานักเรียนทุกคนเข้าสู่แบบว่าโลกแห่งศิลปะอะไรประมาณนั้น โอเค เริ่มเลย โอเคต้องหลบไอ้พวกยางลบกับกรรไกรนะครับผม โอเค นะครับไม่ยากเท่าไหร่ โอเค โอเค ขีดยาวขึ้นมาเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยจนได้ เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้แม่งจังไร มาพอดี มาโดนพอดี โอเค ใกล้ได้ละ อะไรวะเนี่ย มี speed boost ด้วย อ้าวทำไมมันเลื่อนขึ้นไม่ได้แล้ววะอ๋อนี่ไงต้องเลื่อนไปตามเส้น แล้วก็ว่าทำไมมันเลื่อนขึ้นไม่ได้โอเคเรียบร้อย โอเคน่าจะได้คะแนนเต็มนะ
Very
โอเค
pleasing work, Jimmy.
เยี่ยมมากจิมมี่
Hello, baby.
Hi there.
ว่าไงโอเคเหมือนแบบว่าจะให้เราช่วยแล้ววะเนี่ย อ๋อเอาดอกไม้
I've been thinking about
โอเค
Oh, Jimmy, that's so nice of you.
โอเคสามารถจูบได้นะครับผมโอเคมันเกมมันบังคับอยู่แล้วนะครับ
you. You're even better up close.
โอเค จูบกันกลางที่ จูบกันแบบ กลางอาคารเรียนอย่างนี้เลย
Do you think anyone saw?
โอเค
Straight up awesome.
นี่ก็คือแบบว่าสามารถไปทำ quest ได้แล้วนะครับผมโอเค quest อยู่ข้างล่างนะครับ ช่วยแม่ควยแล้วหรือเปล่า ไม่ใช่วะ อยู่ที่ห้องอะไรไม่รู้นะครับ นี่เป็นครูสอนดนตรีนะครับผม
Oh, holiday treat, I give you the holiday medley. <laughs> Yes.
Yes. Please don't mess this up, Jimmy.
แต่งตัวอะไรครับผมก็ได้จิมมี่
Oh, yes. Christmas depends on you. Oh, yes. Thank you. It's all to them. Yes.
โอ้ยแค่จับมาแต่งตัวอย่างนี้เลย โอเค โอเค ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผม เอาเมื่อกี้กดไปแล้วเนี่ย มันกดไม่แบบว่า มันกดไม่ตรงจังหวะนะครับผม เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอง โอเค โอเค ตอนนี้ perfect รัวๆยังมีมาอีกนะครับผม เมื่อกี้กดพลาด กดผิดอีกแล้ว โอเค หมดยังเนี่ย ยังไม่หมดนะครับผม โอ้ เมื่อกี้ลืมกดไปครับผม อืม พลาดอีกแล้ว ไม่ได้เล่นนานครับผม ประมาณ สามสี่ วันเลยนะครับผมที่ไม่ได้เล่น เกมนี้ผมไม่ได้แบบว่าเล่นนอกรอบนะครับผม เล่นเฉพาะตอนแคสอย่างเดียว โอเค หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอเค มีมาอีก กดผิด โอเค นั่นเสร็จสิ้นภารกิจนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็คือแบบว่า มีชุดใหม่ปลดล็อกแล้วนะครับผม ตอนนี้เหมือนจะมี quest ที่แบบว่านอกโรงเรียนอีกแล้วนะครับผม ช่วงนี้นี่คือแบบว่าไม่ค่อยมี quest ในโรงเรียนเลยนะครับ เพราะว่าในโรงเรียนคือมันแบบว่า สถานที่ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่คือแบบ มันจะดูน่าเบื่ออะไรประมาณนี้นะครับ เวลาทำ quest โอเค เป็น quest อะไรมาอยู่ในหลืบอย่างนี้นะครับผม โอเค Doddy the Red Noise Santa โอเค
Hey, Santa.
มันจะให้เราไปตามจุดต่างๆนะครับผม ซื้อของเหรอ โอเค ไม่ใช่เก็บของขวัญนะครับผม ทำไมต้องให้กูถือนี้ด้วยวะเนี่ย โอเค ตรงนี้จุดหนึ่ง เหมือนจะให้วิ่งเก็บของขวัญไปเรื่อยๆนะครับผม อะไรเนี่ย ไปแย่งของขวัญเด็กเหรอวะเนี่ย โดนหมาไล่ โอเค อีกสองจุด โอเค เราไปแย่งของขวัญเด็กมานะครับผม โอเค สเก็ตบอร์ดแม่งเลยรำคาญหมา แม่งไล่ตามแบบไม่หยุดเลยอ่ะ มึงจะดุไปไหนวะ อีกจุดหนึ่งไม่ใช่ เอามาให้ ซานต้า คนนี้นะครับผม
Okay, man. Here's all the junk I could find.
โอเค ให้เราถ่ายรูปนะครับผม โอเค อะไรวะ เฮ้ย ไม่ต้อง save ดิ
Ow!
อ๋อ แบบว่าถ่ายถ่ายภาพตอนที่เด็กมันกอดอะไรประมาณนั้นนะครับ
You
ผม
Smile for the camera.
เอายิ้มให้กล้องหน่อย เอาไม่ใช่ เข้ามา
Very red have cool wheels and grip tape. Very awesome.
Yeah!
ไม่ใช่อีก
Of course.
อ๋อ ถ่ายตอนเด็ก ยิ้มเหรอ
Look at the camera.
เออ นี่ไงได้ละ ถ่ายสี่รูปไปเหรอวะ โอเค เอาอีกรูปนึงดิ เอาเชี่ยไปซะละ
Oh,
โอเค มีคนใหม่มา
Christmas sucks. I never get what I want. I hate.
สร้างภาพครับ ตาลุงคนนี้
oh, yeah!
Over here.
โอเค เอาไม่ใช่อีก ยิ้มแค่แป๊บเดียวเอง
I want smile.
แล้วกูถ่ายแบบว่าทันได้ไง
Why shouldn't I?
วะ
You suck.
Turn around. All right, do your thing.
ถ่ายไม่ทันเนื้อ มันยิ้มแค่หน่อยเดียวเองครับผม
Well, at least you're not me.
โอเค
All right, maggots, who's next?
เหลืออีกภาพเดียวนะครับผม
Hi, Santa. You're the best. I want lots of presents this year, okay?
โอเค เรียบร้อย
Well, well, look who it is now.
แล้ว ถ่ายไปถึงไหนวะเนี่ย
It's you.
Does your sleigh have rocket boosters? Is it eco-friendly? Na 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 na.
โอเค รอจังหวะนะครับผม
Looking for a tutor or something? I got my P H D at the School of Hard Knocks.
โอเค อีกหนึ่งรูปนะครับผม โอเค
Sorry, kid. Places to be.
อีกรูปเดียวเท่านั้น
Reindeer to feed.
You smell like horse poop. You smell like horse poop and rubbing alcohol.
If I had a nickel for every time I'd heard that.
โอเค เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันครับผม
Na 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 boo boo.
Santa's thirsty. Let's get this over with.
โอเค เรียบร้อย โอเค เสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวแวะไป save ที่แบบว่าร้านเด็กเนิร์ดสักหน่อยนะครับผม save กันไว้นะครับผม เผื่อแบบว่าไฟดับอะไรอย่างงี้นะครับ โอเค save ตรงไหน โอเค save เตียงแบบว่าโคตรแบบสภาพโคตรโทรมนะครับ อ้าวทำไม save ไม่ได้วะ save ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ตรงนี้มันเป็นสภาพนี่ไง save ตรงนี้ โอเค save ครับผม โอเคนะครับผมก็ไปทำ quest ต่อไปกันเลยนะครับผม โอเค ซึ่ง quest ต่อไปอยู่ที่ไหน โอเค อยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับผม โอเคนะครับ quest อยู่ใต้สะพานตรงนี้เลยนะครับผม อยู่ใต้สะพานมันจะเป็นแบบว่า ใต้แบบว่าทางด่วนอะไรประมาณนั้นนะครับผม อยู่ใต้ทางเลย quest นี้อะไรวะเนี่ย มันจะเป็นชื่อคนนะครับ นี่มันไอ้พวกเด็กช่างนี่หว่า
So you came. Yep. I bet you think.
มันต้องถ่ายรูปแบบว่าถ่ายรูปเด็กมันตอนจูบกับผู้ชาย น่าจะเป็นผู้ชายคนนั้นนะครับผม โอเค กูไปยุ่งกับแฟนมึงตอนไหนวะเนี่ย ชี้นี่แบงพานครับผม อยู่ไกลไหม โอเค ใกล้ๆนี่เอง โอเค ต้องแบบว่าหาแบบจุดแบบลับๆหน่อยนะครับผม
Oh, thank you. <laughs> You're such a bad boy.
Shouldn't you be collecting food stamps or something?
<laughs>
Damn pure rat.
โอเค แม่งเห็นวะ โอเค ต้องไกลๆหน่อยครับผม เมื่อกี้มันจะใกล้เกินไป เชี่ยแม่งเดินมาหาเลยวะ ใส่แม่งกลัวไอ้เชี่ยนั่นรู้จัดนะครับผม โอเค มันไม่เห็นละ ต้องหามุมถ่ายดีๆครับผม ไม่งั้นนี่คือแม่งเห็น โอเค ถ่ายแม่งตรงนี้แหละ ไม่น่าจะเห็นหรอก โอเค ตามหลังมันไป โอเค เอ้า ทำไมมันถ่ายรูปไม่ได้วะ
For me? Oh, thank you.
กล้องขาวดำ เหมือนเดิม
Hey there, hot stuff.
ทำไม quest เมื่อกี้มันถ่ายสีได้วะ โอเค งงกับกล้องในเกมนี้เหมือนกัน มันจะถ่ายได้สองแบบนะครับ โอเค ถ่าย โอเค นี่ไง ช็อตดีเลย
Oh, thank you. <laughs>
โห แม่ง ถ่ายไม่ทันตอนมันให้ ดอกไม้กันนะครับผม
You're such a bad boy. <laughs>
เราต้องแบบว่าหาจังหวะดีๆ
Well, don't put the cart before the horse, I say.
โอเค อ๋อ ถ่ายตอนมันจูบกัน
Not even trying.
อ่าไม่ใช่ นึกว่าไม่จูบไปแล้ว
Oh, thank you. <laughs>
โอเค
Hey there, hot stuff.
นี่ไง เรียบร้อย โอเค กลับไปหาไอ้เหี้ยนั่นนะครับผม เหมือนแถวนี้เป็นถิ่นของมันเลยนะครับผม โอ เค
Here are the pictures, Johnny. Low.
ได้มายี่สิบเหรียญ โอเคนะครับผม ก็ยังดีที่มันให้ตังค์นะครับ
That was easy.
โอเค มี quest อยู่ที่เดิมเลย โอเคทำ quest ของมันต่อเลย น่าจะเป็น quest ของมันนะครับ เหยื่อล่อ โอเค มันจะต้องไปที่แบบว่า ร้านขายของเนาะ ไม่ใช่ โอเค ต้องไปจุดที่แบบอยู่ใกล้ๆนี่เลยนะครับผม มันจะใช้เราเป็นเหยื่อล่อเราใน quest เนี่ย ไม่ตามรถไปเลยเหรอ ไม่ใช่ดิ ไม่ตามไม่แค่นี้ไปนะครับผม อะไรวะ ให้เราทำอะไรเนี่ย มันจะแบบว่าต้องตามมันไปเรื่อยๆนะครับผม น่าจะใช่ ลองตามไปดูก่อนนะครับผม ไปหาเรื่องมันหรือเปล่าวะ เออ ลองดู ลองดู ไม่ลองก็ไม่รู้นะ นี่ รอแม่งเลย รอแม่งเลย ไอ้เหี้ยแม่งปลาไข่อัดหน้า มึงเจ้าเหรอ นี่มึงเจอประทัดไปเรียบร้อยล่วง อ๋อ ห้ามให้มันน็อก โอเค โอเค นี่ยิงแม่งเลย โอเค อ๋อ เอาจักรยานมันไป โอเค ปั่นไป ปั่นไป โอ้ ตำรวจล่อ
That was annoying.
โอ้ยเหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหนีตำรวจก่อน หนีตำรวจก่อน ค่อยกลับมาเอาจักรยานมัน
Can't outrun the law.
ตำรวจแม่งวิ่งแบบว่าตามมาไม่เลิกเลยวะ เช่นนี้ก็เหมือนกัน แอบ โอเค เอ้าเชี่ยแม่งเห็นอีก โอ้โห เหี้ยมึงจะเก่งไปไหมเนี่ย
You are messing
อย่า อย่า ไม่ยอมเกมอย่างเด็ดขาด
wrong.
โอเค ไป ไปเอาจักรยานมันนะครับผม จะได้ว่าชิ่งหนี โหแม่งวิ่งมาแบบไวมากอะ จักรยานอยู่ไหนวะเนี่ย โอเค นี่ไงจักรยานมัน โอเค ยานไปแล้ว โอเค
Delete. Oh, you mean Lola? Yeah, my woman. Now you pay.
อะไรวะเนี่ย อ๋อ ช่วยมัน จากการที่จะพวกนี้นะ เฮ้ย เราลงจากจักรยานก็ได้ดีกว่า เจอปืนประทัดกูป่ะล่ะไอ้สัตว์ ของเอากูเทพกว่ามึงอีก ไม่โอ้โห แม่งปั่นคล่องว่ะ โอเค ล่วงหนึ่ง เฮ้ย แม่งยังไม่ล่วงอีก เฮ้ย ไม่เป็นไร อาวุธมันมีไม่จำกัด ยิงได้เรื่อยๆ เฮ้ย มีจำกัดด้วยว่ะ เอ้ยไม่ได้ต้องปั่นจักรยานว่ะ ครับผมเนื่องจากแบบว่ามันไวครับผม ไม่ยังเสร็จกูรอมั่งเออเรียบร้อยโดนประทัดไปควายเฮ้ยยังไม่ตายเฮ้ยตายแล้วโอเคเก็บประทัดมาใช้เลย โอเค โอเค นี่มึงเอาประทัดไป ตกจักรยาน นี่มึง เรียบร้อย จบ ก็สำหรับ Bully ใน part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าหากคุณผู้ชมชอบนะครับผมก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าครับผมสวัสดีครับ